สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับอีกตัวหนึ่งนะครับ AW นะครับ Made in ไต้หวันนะครับ ปืนสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ AW HX นะครับ วันนี้เขาใช้ชื่อรุ่นว่า HX 2302 กับ 2301 นะครับ 2301 ก่อนเลยนะครับ เปิดกล่องมาจากโรงงานเจอกับคู่มือของเขานะครับ คู่มือแนะนำตัวของเขานะ ปืน AW เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าเขา ทำโรงงานเดียวกับ WE นะครับ แต่ว่า ถูกส่งไปขายโซน ทางยุโรปนะครับ ทางยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับ ฝรั่งเขาก็จะทำรีวิวก่อนเราเลยนะ นี่ครับหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะครับ ไมแกะกล่องจากโรงงานมาก็จะได้ตามนี้นะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งทำรีวิว AW ไปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็น 2501 กับ 2502 นะครับ ตอนนี้เป็นรหัส 23 นะครับ 2301 กับ 2302 ผมจะมาบอกว่าเพื่อนๆจะเล่นได้นะครับ เป็นปืนบีบีกันอัดแก๊สเพื่อนๆจะเล่นได้นะครับ เพื่อนๆต้องมีแก๊สลูกซิลิโคน speed load นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าครบเซตของปืนสั้นแล้ว อันนี้นะครับ 2301 2302 นะครับ เซตที่1นะครับ เราจะให้เพื่อนๆนะครับ ที่ชมรีวิว YouTube ของเราวันนี้ แล้วต้องการจะสั่งซื้อนะครับ ก็แคปหน้าจอนะครับ มีปืนแมกกาซีนนะครับ แก๊ส1กระป๋องนะครับ แก๊ส1กระป๋องนะครับ 12G แก๊สไดโนนะครับ แก๊สปืนแก๊สลูกนะครับ ลูกก็จะเป็นลูกนะครับ ลูกบีบีกัน ลูก 6 มิลนะครับ 5.59 นะครับ เม็ดเซรามิกสีขาว ปืนแก๊สลูกซิลิโคนนะครับ แล้วก็ตัว speed loader นะครับ เซตอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเซต1เซตพร้อมเล่นนะครับสำหรับ ชุดพร้อมรบนะ อันนี้คือเซตที่1นะครับ สีเงินนะครับ ทำไมผมถึงต้องบอกให้เพื่อนๆแคปหน้าจอครับ เพราะการแคปหน้าจอเนี่ย ใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ของ QR code อยู่นะครับ ลิงก์ QR code ของ ผมก็จะเป็น ลิงก์ของ Line แล้วก็ลิงก์ QR code ของทางเพจ Facebook นะเพื่อนๆสามารถคุยกับทางร้านได้ 2 ช่องทางนะครับ คือช่องทางที่ 1 คือโปรแกรม Line Line แอดนะครับ Line แอดยังไงกดตรงชื่อคลิปวิดีโอเลยครับ เดี๋ยว Line แอดก็จะขึ้นมา แล้วมันจะมีคำแนะนำว่าทำยังไงนะครับ มันจะบอกว่ากดตรงลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ก็จะพาเพื่อนๆไปอยู่ยังโปรแกรม Line นะครับ แล้วก็ ส่งข้อความมาคุยกันนะครับ แคปหน้าจอแล้วส่งมาบอกต้องการตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะให้เส้นราคาไปนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขออนุญาตไม่พูดเรื่องราคาเนาะนะครับ เซตที่2นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอนะครับ การที่ผมทำรีวิวนี่คือผมมาทำ รีวิวแนะนำสินค้าให้เท่านั้นนะครับ ขนาดน้ำหนักความยาวนะครับ วัดชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับยิงวัดความแรงให้ดูอย่างนี้นะครับ ทางYouTube แล้วก็ Facebook เขาให้เราเผยแพร่แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าผม ใส่ราคาไปตรงชื่อคลิปวิดีโอ หรือว่าพูดเรื่องราคามากๆนะครับ ผมมีสิทธิ์โดนลบคลิปวิดีโอได้นะครับ เพราะผมเคยทำคลิปวิดีโอแล้วโดนลบไปแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> พูดเรื่องราคาออกแนวขายนะครับ เขาไม่ให้เราออกแนวขายเนาะเรามาทำรีวิวให้ชมก็แล้วกันอันนี้เซตที่2นะครับ สีดำแคปหน้าจอนะครับ ป้ายนะครับ อันนี้คือชุดพร้อมเล่นนะเดี๋ยวผมจะ พามายิงดูนะครับ ว่าแรงเท่าไหร่นะ โอเคนะ น้ำหนักนะครับ ตัวปืน ตาชั่งวิเศษผมมาก่อน ผมคาดว่านะครับ น้ำหนักน่าจะโลกว่าๆน้ำหนักทั้งหมดครับเท่าไหร่ครับคุณบอส
1 กิโล 1 ขีดครับ
1 กิโล 1 ขีดปืนสีดำและสีเงินนี่ สีดำและสีเงินนี่น้ำหนักเท่ากันนะครับ ต่างแค่สีสไลด์เนาะ โอเค ตัวปืนนะครับ ตัวปืนทำจากอลูมิเนียมแท้ๆเลยนะครับ ที่โรงงานเขาทำไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความยาวของตัวปืนสไลด์กันนะครับ ตั้งแต่ปากลำกล้องจนถึงหลังอ่อนนะครับ ปากลำกล้องจนถึงหลังอ่อนนะครับเพื่อนยาวอยู่22 เซนหรือว่าอยู่ที่8 นิ้วนะครับ8 นิ้วครึ่งนะครับ22 เซน ความสูงนะครับก็จะอยู่ที่นะครับ16นะครับ16 เซนหรือ6 นิ้วนะครับ6 นิ้วนะ6 นิ้วแล้วก็น้ำหนัก1 กิโล 1 ขีดอ่ะโอเคนะครับ คุณลักษณะของตัวปืนเรามาพูดถึงแมกกาซีนกันก่อนนะแมกกาซีน สีเงินเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับสองตัวนี้เป็นไกแต่งไกตรงนะครับไกหน้าไกจะเป็นหน้าไกแบบตรง ถ้าเป็นตัว2501เมื่อกี้หน้าไกจะโค้งๆ252อันพวกนี้จะเป็นไกแบบโค้งๆรับนิ้วอะแต่ตัวนี้เป็นไกตรงๆนะครับ กดเวลายิงกดได้เร็วมาก อ่ะโอเคต่อไป ปืนจะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับ โทษที safe จะทำงานก็ต่อเมื่อนกสับทำงานในตำแหน่งพร้อมที่จะยิงนะครับ เราถึงจะขึ้นคันแขวนสไลด์คัน safe นะครับโยกตรงนี้เอง แล้ว safe เนี่ยจะมีด้านขวาอันนี้คือด้านขวานะครับโทษทีด้านซ้ายด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายส่วนพลิกมาสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับถ้าจับซ้ายใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะ นะสามารถขึ้น safe ได้นะครับอันนี้ซ้ายนะครับคนที่ถนัดขวาก็ซ้าย ซ้ายขวาได้ ตำแหน่งที่ safe ขึ้นมาอย่างนี้ นกทำงานอย่างนี้ จะยิงไม่ได้นะครับ แต่ไกไม่ลั่นนะถ้าปลดออกแต่ลั่นนะครับในกรณีที่นะครับคนที่มือเล็กๆนกทำงานอย่างนี้แล้ว safe อยู่จะยิงไม่ได้ใช่ไหมครับพอปลด safe ลงคนมือเล็กนะแล้วบีบตัวปืนโทษทีวันนี้ไปโดนตัวนี้เนาะ เอาใหม่ถ้าเกิดตำแหน่งนี้แล้วเรากดไก ปืนจะ safe นะครับ จะยัง safe อยู่เพราะว่ามันเป็นระบบแหนบสามชายต้องเห็นไหมครับกดหลังอ่อนคือตำแหน่งก็คืออย่างนี้ ไกถึงจะลั่นมาความหมายก็คือผมกำลังจะบอกว่าเราต้อง grip ปืนแน่นๆนะครับเพื่อจะกดไกให้ได้นะ นี่คือปืน AW Custom นะครับในตระกูลของ Hi-Capa guide rod ก็จะโผล่ออกมาอย่างนี้เลยนะครับก็จะมี guide rod แบบประคองสไลด์เป็นแท่งยาวๆอย่างนี้นะครับ guide rod สปริงนะครับแล้วก็ลำกล้อง ครับก็มีบ่อแม็ก นะครับบ่อแม็กมาให้บ่อแม็กก็เวลาเราใส่แม็กนะครับมันก็จะใส่ได้ speed ขึ้นนะถือว่าสวยนะครับบ่อแม็กเวลาเราจับก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ การลื่นด้วยนะครับ โอเค สองตัวสองสีนี้เหมือนกันนะครับสองตัวสองสีนี้เหมือนกัน ปุ่มปลดแม็กสีเงินเนาะหลังอ่อน safe ขึ้น นกด้านหลังนี่นกนะครับนกสับก็จะมีคล้ายๆกับของจริงเนาะมีเนี่ยเห็นไหมฮะมีคล้ายๆเข็มหลอกนะ ตัวศูนย์หลัง ศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หลังก็จะเป็นศูนย์หลังแบบนั่งแท่นี้นะฮะแล้วก็ศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์หน้าแบบ เรืองแสงเห็นไหมครับสีเขียว เป็นศูนย์หน้าแบบ fiber optic นะนี่ ลำกล้อง หน้านะครับ เขาทำสีดำมาเนาะ ท่อเป็นท่อทองเหลืองนะครับแต่ว่าปลายลำกล้องนะครับก็จะมี อันนี้ เป็นคล้ายๆกับเขาทำเลียนแบบปืนของจริงมานะครับเป็นร่องคล้ายๆร่องเกลียวแต่จริงๆไม่มีเกลียวนะครับตัวนี้ไม่มีเกลียว คือลำกล้องข้างในไม่มีเกลียวนะ แต่ท่อนอกเฉยๆครับที่เขาทำออกมาให้มันดูคล้ายๆมีเฉยๆโอเคนะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามายิงเทสความแรงกัน ไป อย่างที่บอกครับ ก่อนไปผมขออนุญาต หล่อลื่นบำรุงรักษากันก่อน อ่ะเดี๋ยวนะฮะนิดนึงคุณบอส พี่ลืม
ถอดสไลด์ครับ
เวลาเรายิงหมดสไลด์มันจะค้างตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ เราเห็น marking ตัวเล็กๆนี้ใช่ไหมครับเวลาเพื่อนๆจะถอดสไลด์มาปรับลำกล้องปรับความแม่นยำหรือปรับ hop ให้สไลด์ถอยมาแล้วก็ เห็นไหมฮะเอาให้มันตรงตำแหน่งตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะแล้วพลิกมาด้านนี้ครับกด ดูนะผมเอานิ้วกดตัวนี้นะ นี่แล้วมันจะโผล่ครับ เสร็จปุ๊บเราก็ดึง ยกออก คันคอยสไลด์ยกออก แค่นี้เราก็จะถอดปืนออกมาได้หมดเลยนะครับข้างในใหม่กริปเห็นไหมฮะ ตัว ระบบกลไกการทำงานของมันนะนี่ แต่ที่ผมกำลังจะให้ดูเนี่ยจะให้ดูตัวนี้นะครับตัวลูกสูบ เป็นลูกสูบแดงนะครับลูกสูบแดงเป็นลูกสูบอย่างดีอย่างเหนียวนะครับ AI พลาสติก ABS อย่างดี รองรับระบบแก๊ส CO2 นะครับลูกสูบแดงอย่างนี้เวลาดึงมาด้านหน้านี้นะครับเพื่อนจะเห็นกับ O-ring สีดำๆตัวนี้ ยาง O-ring ตัวนี้แหละคือตัวสำคัญนะครับเรา สามารถฉีดซิลิโคนเข้าไปได้เลยนะฮะ เขาชอบซิลิโคนมากยางตัวนี้นะครับ ซิลิโคนก็คือซิลิโคนสเปรย์อย่างนี้นะครับ ไหนๆก็ถอดแล้วเนาะ นะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นจากโรงงานมาเขาก็จะใส่มาเหมือนกันนะฮะเนี่ยพวกซิลิโคนเนี่ยเราสามารถฉีดซิลิโคนได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ ซิลิโคนนี่ไม่จำเป็นจะต้องถอดมาล้างนะครับเหมือนปืนจริงเวลาใส่นะครับก็สไลด์เข้ามาอย่างนี้ก่อน ครับจัดระเบียบสังคมดีๆนะครับ สไลด์จากด้านหน้าเข้ามา นี่ครับสไลด์เข้ามาปุ๊บ ดึงลูกหนังกดนะกดตัวรถนกคนนี้ออกนะฮะแล้วก็สไลด์เข้ามาตรงๆ สักครู่นะครับ ผมประกอบลำกล้องไม่ตรงนะฮะนี่ตรงละเข้าตำแหน่ง ลืมบอกว่า hop up ปรับยังไงนะ เดี๋ยว จะไปเร็วละอันนี้เป็นลูกศรนะครับถ้าเราดันไปทางลำกล้องหน้าเนี่ยลูกเวลายิงจะมุดนะครับถ้าเกิดเราดันมาด้านหลัง ทางลูกสูบเนี่ยเวลายิงลูกมันจะเหินอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่ายิงระยะกี่เมตรลองไปปรับตัวนี้ก่อนครับสามารถถอดสไลด์มาแล้วปรับ hop up ถ้ายังไม่ดีก็ปรับแล้วก็ประกอบกลับเวลาประกอบกลับก็อย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้ผมประกอบตัว บูทหน้าไม่ตรงก็เลยเอาเข้ามาสุดอ่ะอันนี้เข้าสุดแล้วใช่ไหมครับจำได้ไหมครับเราถอดตำแหน่งไหนเราก็เอาใส่ตำแหน่งนั้นนะครับ ร้อยแกนเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กด ล็อก แก๊ปนี่ เรียบร้อยนะครับขออนุญาตสีซิลิโคนเนาะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อปืนกับที่ร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ช่างถ้าเป็นปืนอัดแก๊สนะครับ ผมจะทำการนะครับเช็คนะฮะเช็ค safe เช็คนกเช็คทุกอย่างให้มันเป็น 100% แล้วก็ ยิงรีวิวส่งไปในแชทส่วนตัวให้นะฮะลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำที่ร้านจะรู้ดีนะครับว่ากระบวนการทำงานที่ร้านเราจะ เช็คนะฮะเช็คปืนให้ก่อน อันนี้ฉีดซิลิโคนแล้วเนาะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ฉีดนะครับเดี๋ยวถ้าเราฉีดปุ๊บเห็นไหมฮะมันเป็นเหมือนแว็กครับเพื่อนๆเหมือนแว็กรถแบบน้ำยาไล่สนิมนะครับหล่อลื่นบำรุงรักษาป้องกันสนิมให้ในตัวนะครับ มีอยู่คนนึงมาโพสต์ ใต้คลิปวิดีโอผมบอกว่า ไม่ชอบร้านนี้เลยนะครับเคยตัดสินใจจะซื้อกับร้านนี้หลายครั้งแล้วแต่ว่าผมเอาปืนลูกค้ามาชักเล่นมายิงเล่นนะครับทำให้ หมดศรัทธาอะไรอย่างนี้นะครับอารมณ์ประมาณนั้น คืออยากจะบอกว่าถ้าผมไม่เทสให้อ่ะ จะรู้ได้ไงถ้าผมส่งไปให้คุณแล้ว มันไม่มีปัญหาคุณก็ต้องโวยวายใช่ไหมครับโวยวายที่ร้านก็ต้องส่งไปส่งมาหลายรอบ แล้วทางที่ดีเรามีการรีวิวเช็คให้กันก่อนนะครับอันนี้ ยางปรับแม็กนะครับ ยางปรับแม็กเขาจะเป็นยางปรับแม็กสีแดงนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็นสปริงนะครับสนิมขึ้นได้นะฉีดซิลิโคนเข้าไปก็ป้องกันสนิมไปในตัวนี่เป็นวาล์วแก๊สวาล์วสแตนเลสนะครับ ฉีดนะ โอเค สวยงาม ไปเดี๋ยวเรามายิงกันนะครับ เราใส่ซิลิโคนแล้วนะครับต่อไปก็ต้องเป็นแก๊สนะครับ แล้วก็ลูกปืน โอเค ปืนแก๊สลูกซิลิโคนเดี๋ยววันนี้เราใช้ลูกกระสุน 0.20 ในการทดสอบนะครับ ผมเอา ลูกใส่เข้ามาใน speed load นะครับ ใน speed load หนึ่งอันนี้ก็จะใส่ลูกได้อยู่ 90 นัดนะครับ เวลาใส่ลูกเพื่อนๆไม่เอาก็ได้นะ speed load แต่ลองดูนะครับเราจะใส่จากปากกระบอกเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ปากแม็กแตกได้นะเพราะเราไปกดมันใช่ไหมถ้าเราใส่อย่างนี้ ครับใส่ไม่ตรงช่องมันก็จะตกแต่ถ้าเพื่อนๆมี speed load มันก็จะไวขึ้นนะ วิธีการดูนะครับ เนี่ยแค่นี้ เสร็จละ24 นัด1 magazine นะครับจะบรรจุอยู่ประมาณ24 นัดนะครับเขย่าเขย่าแก๊สแล้วคว่ำหัวกดลงอย่างนี้นะครับ กดลงอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะถ้าอันนี้คือวิธีการเติมแบบถูกวิธีนะครับกดเติมอย่างนี้นะครับ มีแรงดันแก๊สออกมาด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอา แมกกาซีนมากดลงตรงกระป๋องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มีแต่ลมนะครับไม่มีแรงดันดังนั้นผมกำลังจะบอกว่าเวลาจะเล่นก็ กดตรงๆอย่างนี้ นะครับลงไปสัก5 วินาทีเติมอย่างนี้อยู่6 ครั้ง7 ครั้ง8 ครั้งได้นะครับ จนกว่าแรงดันจะเข้าไปในสุดแม็กนะครับ เพื่อนกดลงไปประมาณ6 วินาที5 วินาที6 วินาทีประมาณสัก6 ครั้ง7 ครั้งนะครับ5 ครั้งขึ้นอ่ะก็จะยิงได้ประมาณ2แมกกาซีน ครับ วันนี้ที่เราใช้เป็นแก๊สแรงนะครับแก๊สแรงแก๊สไดโน โอเคไป พร้อมยิงไป350นะครับความแรง คือปืน AW เนี่ยจะความแรงจากโรงงานจะ330บวกทุกตัวเลยนะครับ349นะครับ ปืนแต่งเนาะปืนคัสตอมเนาะโอเค หมดสไลด์ค้างนะปืนโอเคเลย ยิงนี่แบบถีบหนักมากนะอันนี้ยังมีแก๊สอยู่นะครับ ยังมีแก๊สอยู่ในแม็กนะเดี๋ยวผมขออีกสักชุดหนึ่ง เดี๋ยวสีดำไปยิงให้เพื่อนๆดูเนาะ ผมเจอข้อแตกต่างของเขาอย่างหนึ่งนะครับ ตัวสไลด์เหมือนกันหมดนะ คุณบอสครับ ตรงถ้าเป็นสีเงินนะไกเขาจะเป็นไกโค้ง แต่ถ้าเป็นตัวสีดำไกเขาจะเป็นไกตรง
ไกตรง
นี่ก็ เพิ่งนึกได้ตอนที่กดไกเมื่อกี้แหละนะครับ แต่มันก็หน้าตาเหมือนกันหมดเพราะสไลด์มันเหมือนกัน แต่อันนี้แค่ปัดเงาสีเงินมานะครับ อันนี้จะเป็นสีดำล้วน อันนี้มีแก๊สมีลูก แม็กนี้ผมไม่ได้เติมลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีดำกัน332นะครับ332ความแรงก็ถือว่าโอเค330บวกนะครับ โอเคครับ โหมดสไลด์ค้างนะครับปืนยิงดีปกติดีนะครับ สำหรับ BB กัน AW วันนี้นะครับ ช่างยนต์ก็ต้องขอลา ไปกับ AW 2301 แล้วก็ AW 2302 2301 สีเงิน 2302 สีดำนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการทำรีวิวของที่ร้านแบบ ตรงไปตรงมาชัดเจนแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีปืนอะไรสวยๆงามๆดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆชมก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเพื่อนๆติดกระดิ่งไว้ก็จะได้เห็นคลิปวิดีโอที่เราทำ สดๆใหม่ๆตลอดทุกวันนะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วผมสำหรับ AW รีวิวนี้นะครับ สวัสดีครับ